Predator ออกดูดเลือดได้ละ
โอเคนะครับ ผม ผมก็จะมาดูพวกเขาเล่นกันนะ เพราะว่าผม
เก่งขึ้นอีกหน่อย
เพราะว่าผมนี่จะขอกลับบ้านก่อนนะเอา Predator มาเดินสวนอะไร โอ้ Predator สิบเจ็ด
Welcome to the war.
The juice is loose.
โอ้โหฆ่าได้ตัวแล้ว สุดยอดเลยครับ เราจะชนะหรือไม่ครับ
Bloodbath. Bloodbath. Double tap.
ปีศาจจะ
Immortal.
เลือด
Nemesis.
โอ้
Immortal แล้ว
โอ้ ตังค์ไม่พอครับ
ไม่ต้องกลัว Immortal แล้วมันก็กลัวไอ้แฮม Immortal ให้มันเห็น
What's my name?
Immortal แล้วก็วิ่งหนี
What you gonna do about it? Immortal.
เอโมโท
Nemesis. Say my name. Double D's. Immortal.
จุดจุดจุด
เฮ้ยเอ็นป้อมอ่ะป้อมอ่ะป้อมอ่ะ
Nemesis.
จะถึกหรือเปล่านะ
เอาป้อมเลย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 เออป้อมแตกแล้วครับ
เร็วโคตรเปล่า
Immortal แล้วนะ
เฮ้ยมันออกกลาง
มันต้องออก มันต้องออกกลางอยู่แล้ว มันจะออกเพื่อฆ่า Predator ใช่ไหม
เฮ้ยเข้าเลยเข้าไปเลย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเอาจริงๆจะกลัวอะไรแล้วโอ้โหเดี๋ยวอันติให้เดี๋ยวรอ
ห้อง ulti ก่อน ulti ulti กูก่อนนะ
แป๊บนึง
ulti กูก่อนนะ
ยี่สิบวิยี่สิบวิ
กูเข้าแน่ กูเข้าแน่
ยี่สิบวิ
ulti แล้ว
เออยี่สิบวิ
เดี๋ยวเดี๋ยว ulti พร้อม
ยี่สิบวิ
เฮ้ย
แล้ว ulti พร้อม ulti พร้อม
เฮ้ยไปรอนะเออ ulti ใส่ก่อนเลย ulti เลย
เอาไปได้เออ เราไกลเราก็ต้องไกลเนี่ย เย็ด
More money, one more problem. Double D's.
Yeah.
Double tap. What you gonna do about it?
เราเอากลางมั้งไหม
ไอ้ปุ้ง immortal แล้วใช่ไหม
เฮ้ยยัง คุณมาโทษบิ๊กแฮม
อันติร้อยวิเก้าสิบ นะครับก็
รู้สึกขึ้น
คาดว่า คาดว่าฮอนนี้จะมีกี่ part ครับ เอ้ยเอ้ยเอ้า เอ้ยพวกมันยังมีตัวเวลแปด เออ Predator Immortal Predator จะยี่สิบสี่แล้วอะ Predator โหดว่ะ
บอกแล้วอย่าให้ได้เกิดพีเดีย ไปช่วยเดี๋ยวช่วย
จะตามมาทำไมเนี่ยจะคิวเองบ้าง จะโดนลาดโมโท
เกมเกมนี้เขาให้อยู่กันเป็นทีมครับถ้าเกิดอยู่เดี่ยวๆเดี๋ยวแม่งตายครับ เฮ้ยเอาเลยเอาเลยดักดักดัก เอาผมก็แหลก เอาไงครับ เอาไง ครับ
One of your structures is under attack. Immortal!
เอาไงต่อครับ
ถ้าถ้าโยนทีทีใส่หัวมันมันจะติดติดตัว
skill ที่สามเหรอ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
skill ที่สามเหรอ
One of your structures is under attack.
วิ่งหนีหมดเลย Predator มา
ออกแล้ว
เขาเก่งครับเขาเก่ง เอา อีกแล้ว เออ ulti ulti ได้แล้ว
Pimpin' is easy.
เอา
What you gonna do about it?
ได้ละ
หมด
อันตีแล้วปุ้งเอ้ยอิโมโทละ
เออยัง
เครื่องจักรสังหารนะ
รอก่อน อืม แต่ตอนนี้ได้แปดตัวแล้วอะ ถ้านับไปอะ
ได้แปดตัวอยู่
อืม
เดี๋ยวไปเอาล่างเดี๋ยวไปเอาล่าง
เอื้อเอื้อเอื้อ
เฮ้ยล่างล่างขอล่างขอ
แฮมเมอร์ไม่ยอมตายครับแฮมเมอร์มันถึง ใครจะห้องคุยครับ
อืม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 
โอ้ เอยอาจารย์
ไอ้ปุ้งต่อไปออกอะไรดีวะปุ้ง
ไปเอาไปตี
ออกเกม
Have destroyed a Hellborn tower.
ไอ้ปุ้งออกอะไรดี
ออกเกม
ตีน อีหนึ่งก็ตีละ
ไม่ใช่ไอ้จี
อ๋อ เฮ้ยไอ้ปุ้งออกอะไรดีต่อไปอ่ะ
ออกเกมไง
ตีน
ออก ออกอันนั้น
Invisibility.
ออก ตอนนี้ออกเลย
One of your structures is under attack.
ตอนนี้ออกเลยบ้างไง
เมอร์อะแฮมเมอร์วะ
ออกไปก็ออกดับดับดับแสงดิดับแสง
ไม่สนละออกจอเกาะ
ดับ
อืมได้
ดับกาก
อะไรกันเนี่ย
เจาะเกาะมันทับดาบดับไฟ
เออจากกองทัพดาวค่อย
จริงดิ
เออ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ไม่เป็นไร
ถ้าทับกันแล้วมันใช้ได้อันเดียว
กลัวขาย
มันจะให้เลือกเจาะเกาะหรือดับไฟ ดับไฟงั้นมันออกคอร์สบันเลย
กูเจาะเกาะเว้ย คอนตันเหรอ
ไม่งั้นมันจะหนีได้ง่าย
คอน
เล่น
คอน
ตันเหรอ
ตัวอะไรอ่ะบอกเลยเล่นตัวอะไร
สูง ดัง
พีเดพีเดพีเด
พีเดพีเดพีเด
คีเดเหรอ
พีเดเออ
คีเดไม่ต้องออกจากเกาะ ออกหน้ากาก
หน้ากาก เบอร์เซอร์นะ
หน้ากากกดอ่ะหน้ากากกด
โอเคอ๋อเบอร์เซอร์เหรอ
ไม่ใช่
ไอ้ทันเดอร์เออ
หน้ากากกดอ่ะ
ออกคาถาได้แล้ว เย
หน้ากากก้ด ที่สองพันเจ็ดหรือสองพันอะไร
ไม่ต้องกลัวแล้วอิโมโทละ
โอ้ย คิวมันเยอะจริงๆเลยนะ
Immortal! Nemesis.
อันนี้ออกเหมือนไอเนี่ยบอมบ์ดินเลย
นะครับก็ part นี้ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากเลย เดี๋ยวมาก็
ผมจะออกตาม step ตัวเองนะครับ
แค่คิวคิว
เฮ้ยจะออกตาม step ตัวเองละไม่ออกตาม step ใครละ step ตัวเองเลย
แล้วแต่จะคิดจะถนัด
Roger that.
ตอนนี้โคตรโหดละกันนะ
แล้วก็งั้นก็บู
ไปห้าม
Predator
มาแล้วงั้นก็เออ
Predator ตอนนี้ก็โคตรโหดละ
ขอจบ part ที่เท่าไหร่วะ
อันที่สี่
ครับขอจบ part ที่ เอ๊ะ ขอจบ part ที่เท่าไหร่สักอย่างนะครับไว้เท่านี้นะครับ
มันออก